เรื่องนี้คือเรื่องแบบภายในครอบครัวที่ว่า เกี่ยวกับแบบ บุญธรรมลูกบุญธรรมกับแบบครอบครัวใหม่อะไรเงี้ย
อืม
ก็เดี๋ยวอ่านให้ฟัง ว่าไปแล้วเราผิดไหมที่ไม่อยากเห็นหน้าแม่ที่ให้กำเนิด
อยากฟังเรื่องก่อนละกันเออใช่ใช่
ยากใช่ไหมตัดสินใจยากเรื่องเนี้ยจากชื่อเรื่องอะ
มันดู sensitive มากๆอ่ะ
อืมเดี๋ยวฟังก่อนละกัน ต้องบอกก่อนว่าเราพอจะรู้เรื่องไปเองตอนโดนพ่อแม่จริงๆขายตั้งแต่เด็ก ซึ่งตามที่ย่าเราเล่านั้น ท่านเล่าให้ฟังว่าเราถูกขายในราคาแค่ประมาณ สามพัน กว่าบาท ซึ่งตอนนั้นเราคลอดได้เพียงแค่สิบวัน แล้วทางพ่อแม่บุญธรรมก็มาซื้อเราไป ซึ่งครอบครัวทางนี้ก็ดูแลเราดีมาก รักเราเอาใจใส่เราทุกอย่าง แต่เวลามีใครมาถามเราว่าอยากเจอพ่อแม่ที่ให้กำเนิดเราบ้างไหม อยากรู้บ้างไหมว่าพวกท่านเขาเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งเราตอบได้ตรงๆเลยว่าเราไม่แม้แต่จะอยากที่จะไปหาไปคิดถึงหรือเห็นหน้าเลย เพราะว่าเขาขายเรามา แล้วแสดงว่าเขาไม่ต้องการเรา ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม บางคนอาจจะบอกกับเราว่าเป็นเพราะว่าเขารักเรา เขาเลยขายเราให้กับคนอื่น เพื่อไม่อยากให้เราอยู่กับเขาแล้วลำบาก ซึ่งอีกสามปีข้างหน้า เราคิดว่าเราจะต้องได้เจอกับเขา เพราะว่าเราต้องไปย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่กับพ่อแม่บุญธรรมอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราเจอเขาแล้วตอนนั้น เราต้องทำหน้ายังไง ต้องดีใจไหม หรือว่าต้องเมินใส่ เราผิดหรอที่ไม่อยากเจอพวกเขา
อืม
จริงๆอ่ะเราส่วนตัวเรานะ เรารู้สึกว่ามันเป็นสิทธิ์ของน้องคนนี้เลย แบบ ว่าจะรู้สึกยังไง คือ บางคนอ่ะ ที่ว่าเป็นเอ่มเด็กบุญธรรมใช่ป่ะ ที่ว่าเด็กที่แบบถูกพ่อแม่ทิ้งอะไรเงี้ย
อืม
บางคนอาจจะแบบพยายามตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงที่ให้กำเนิด แต่ว่าบางคนเขาก็รู้สึกว่าไหนเมื่อเขาทิ้งเราไปอ่ะ ทำไมเราต้องไปตามหาเขาด้วย
อือหือ
คือเรารู้สึกว่าความรู้สึกเนี้ยมันไม่เหมือนกันสำหรับทุกคนอ่ะ เราไม่สามารถไปพูดแทนให้ได้ว่าแบบควรจะรู้สึกยังไง
ใช่จริงมันก็คือแบบมันเราจากที่บอกคือเรื่องนี้มัน sensitive มากแล้วก็แบบ
อืมเซนซิทีฟมาก
มันอยู่ที่ตัวน้องเลยว่าน้องอยากจะเจอหรือพร้อมที่จะเจอหรืออยากเจอหรือไม่อยากเจออีกเรื่องแต่ว่ามันด้วยความที่แบบโดนกดดันว่าต้องย้ายทะเบียนบ้านอีกสามปีจะต้องเจอแน่ๆอะไรเงี้ยคือมันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเรื่องแบบเรื่องกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เลยคิดว่า
อืม
มันไม่ผิดที่จะไม่อยากเจอเขาเพราะมันคืออยู่ที่จิตใจเรากำลังใจของเราว่าเราอะไหวไหมอยากเจอไหมและอย่างแบบเหมือนคือมันก็เป็นเหมือนความคิดน้อยใจว่าแบบทำไมเขาถึงจะดูแลไม่ได้คือเราไม่ได้ขอให้เขาแบบให้ให้ไปขายเราหรืออะไรเงี้ยคือโดยโดยพื้นเพแล้วอะเหมือนแบบสังคมอะเออเราจะต้องอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อแม่จริงๆใช่ไหมแต่พอเรารู้ว่าเป็นลูกบุญธรรมหรือว่าแบบเขาได้ขายเราไปแล้วอะเหมือน
ทิ้งเรา อืม
บีว่าความรู้สึกตรงนี้มันแบบมันแตกนะ
ใช
มันสลายไป่ เลยอะ
แล้วยิ่งแบบไปรู้มาว่าแบบแค่สามพันบาทอะ
อือหือ
รู้สึกว่าแบบเรามีค่าแค่นั้นเหรอ
อือหือมันอาจจะเป็นแบบว่าเออเขาเขาที่เขาขายเราเพราะว่าเขาหวังดีเขาอยากให้เราไปเจอชีวิตที่ดีกว่าเพราะว่าเขาแบบไม่สามารถให้ชีวิตที่ดีกับเราได้อะไรเงี้ยแต่แบบเหมือนในความรู้สึกของแบบในตัวถ้าคิดในตัวของบีเองนะคิดว่าแบบ
อืม
มันเป็นสิ่งที่เหมือนแบบเราไม่ได้ขอเขาเราอยากอยู่กับเขาอะไรเงี้ย
แล้วไอ้ที่เมื่อกี้ที่บีบอกว่าแบบเขาอาจจะอยากให้เราได้ชีวิตที่ดีกว่าอันนี้เป็นแค่สิ่งที่คนอื่นพูดนะคือไม่รู้ว่าแบบมัน่จริงไหมด้วยซ้ำอะไม่รู้ว่ามันจริงไหมว่าเขาอยากให้เรามีชีวิตที่ดีกว่าจริงๆหรือเขาแค่อยากได้เงินอันนี้คือไม่รู้อันนี้คือมีแค่แบบคนอื่นมาคิดแบบคิดกันเองว่าแบบ
ใช อือหือ
เออเขาอาจจะอยากให้ได้ชีวิตที่ดีกว่าเขาเลยแบบให้อยู่กับครอบครัวบุญธรรมอะไรเงี้ย
อือหือ
ซึ่ง อันเนี้ยคือถ้าเกิดมันต้องแบบมีเรื่องทะเบียนบ้านแล้วอาจจะจำเป็นต้องเจอจริงๆอ่ะก็อาจจะแบบทำอะไรไม่ได้ต้องไปเจอแต่ว่า เอ่อ reaction ของน้องคนนี้ที่ส่งเรื่องมาแบบ เอ่อถ้าสมมติว่าไปเจอเขาแล้วยังรู้สึกโกรธยังรู้สึกแบบโมโหอะไรเงี้ยจริงๆมันก็เป็นสิทธิ์ของน้องเลยเพราะว่าน้องมีสิทธิ์ที่จะโกรธน้องโดนทิ้งอะแบบในใน ก็จริงๆก็ถือว่าโดนโดนทิ้งได้อะก็ก็อืมก็คือแบบถ้ารู้สึกโกรธรู้สึกอะไรก็เป็นสิทธิ์ของน้องเลยแต่ว่า
อือหือ
ถ้าน้องแบบสามารถปล่อยวางแบบทิ้งแบบตัดเขาไปได้แบบปล่อยวางอะไรเงี้ยน้องก็จะมีความสุขมากกว่าเหมือนกัน อืมแต่ว่าถ้ายังอยากจะรู้สึกโกรธก็เป็นสิทธิ์เหมือนกันคือแบบ
อือหือ
ไม่ผิดอะไม่ผิดที่จะรู้สึกโกรธอะ
อือหือ และอย่างคือถ้าเกิดแบบอย่างที่พ่อแม่บุญธรรมดูแลเราดีแล้วใช่ไหมก็คือก็อาจจะไปโฟกัสที่พ่อแม่บุญธรรมเลยก็ได้ว่าแบบไหนๆคือเราก็แบบมีชีวิตที่ดี happy แล้วเราก็แบบโฟกัสในสิ่งที่เรา happy ที่สุดดีที่สุด
อืม น้องมีสิทธิ์คือจริงๆน้องมีสิทธิ์ทุกอย่างคือแบบน้องจะโกรธจะเกลียดน้องจะแบบอยากเจอไม่อยากเจอคือเป็นความรู้สึกของน้องเลยน้องมีสิทธิ์แบบรู้สึกทุกอย่างจริงๆ อืมสรุปแล้วเรื่องนี้ผิดไหมที่ไม่อยากเจอพวกเขาเราว่าไม่ผิด
ใช่ ไม่ผิดเราก็ว่าไม่ผิดเหมือนกัน
อืม